สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่การนำเสนอเรื่องการทำความคัดค้านในรายวิชากฎหมายตั๋วเงินครับ เหตุที่ผู้ส่งต้องทำความคัดค้านก็เพื่อจะได้อ้างอิงให้คู่สัญญาทั้งหลายในตั๋วเงินเห็นว่า ผู้ส่งได้ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้สั่งจ่ายแล้ว และผู้สั่งจ่ายไม่รับรองไม่ใช้เงิน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ในกรณีตั๋วขาดความน่าเชื่อถือก่อนที่ผู้ส่งจะสามารถทำการไล่เบี้ยลูกหนี้ในตั๋วเงินให้ชำระหนี้ได้ จะต้องมีการทำเอกสารหลักฐาน ซึ่งเรียกว่าคำคัดค้านขึ้นเสียก่อนจึงสามารถไล่เบี้ยได้ตามมาตรา 960 วรรคแรกครับ การทำความคัดค้านมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. ระยะเวลาในการทำความคัดค้านแยกพิจารณาเป็น 2 กรณีคือ 1. กรณีตั๋วขาดความน่าเชื่อถือเนื่องจากไม่ใช้เงิน จะต้องทำในวันที่กำหนดให้ใช้เงินหรือภายใน 3 วันนับแต่วันนั้นตามมาตรา 960 วรรค 2 มีตัวอย่างดังนี้ครับ ตั๋วแลกเงินฉบับหนึ่งระบุให้ใช้เงินในวันที่ 1 มกราคม เมื่อผู้ทรงนำตั๋วไปยื่นให้ผู้จ่ายหรือผู้รับรองให้จ่ายเงินในวันที่ 1 มกราคม แต่ถูกปฏิเสธการใช้เงิน ผู้ทรงจะต้องทำความคัดค้านภายในวันที่ 1 มกราคม ซึ่งเป็นวันที่ถึงกำหนดให้ใช้เงินก็ได้ หรืออาจทำความคัดค้านในวันใดวันหนึ่งตั้งแต่วันที่ 2 3 หรือ 4 ก็ได้ เนื่องจากเป็นวันที่อยู่ภายใน 3 วันนับจากวันที่ถึงกำหนดให้ใช้เงินก็ได้ครับ 2นะครับ เป็นกรณีตั๋วขาดความน่าเชื่อถือเนื่องจากขาดการไม่รับรอง กรณีนี้จะต้องทำภายในจำกัดเวลาสำหรับยื่นตั๋วให้ผู้จ่ายรับรองหรือภายใน 3 วัน นับจากวันนั้นตามมาตรา 960 วรรค 3มีตัวอย่างดังนี้ครับ ตั๋วแลกเงินฉบับหนึ่งผู้สั่งจ่ายระบุวันที่ออกตั๋วคือวันที่ 1 มกราคม และระบุให้ผู้ส่งยื่นตั๋วให้รับรองภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ออกตั๋วและเมื่อรับรองแล้ว 15 วันจะชำระเงินให้ ดังนั้นนะครับ ตั๋วเงินฉบับนี้ผู้ทรงมีสิทธิ์ยื่นตั๋วให้ผู้จ่ายรับรองได้จนถึงวันที่ 30 มกราคม ซึ่งหากผู้ทรงนำตั๋วไปยื่นให้ผู้จ่ายรับรองในวันที่ 5 มกราคม และผู้จ่ายปฏิเสธที่จะรับรองตั๋วให้ ทั้งนี้ผู้ทรงจึงต้องทำการคัดค้านอย่างช้าภายในวันที่ 30 มกราคม หรือต่อจากไปนั้นอีก 3 วันครับ มีกรณีที่น่าสนใจดังนี้ครับ หากเป็นกรณีที่ไม่ได้มีการกำหนดเวลายื่นให้รับรองไว้ในตั๋วเงิน ดังตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นต้องทำอย่างไรนั้น กรณีนี้ผู้ทรงก็มีสิทธิ์ยื่นตั๋วให้ผู้จ่ายรับรองเมื่อใดก็ได้ภายในกำหนดเวลาที่ตั๋วจะถึงกำหนดนะครับ ตามมาตรา 927 วรรคแรก ซึ่งในมาตรา 929 ก็ระบุว่าเมื่อยื่นตั๋วให้ผู้จ่ายไม่ทำการรับรองภายใน 24 ชั่วโมง ผู้ทรงก็มีสิทธิ์ทำความคัดค้านได้ตามมาตรา 960 วรรค 3 เช่นกันครับ บุคคลนะครับที่มีอำนาจหน้าที่ในการทำความคัดค้านนะครับ ตามมาตรา 911 นะครับได้กำหนดให้นายอำเภอหรือผู้ทำการแทนนายอำเภอหรือทนายความผู้ได้รับอนุญาตเป็นผู้มีอำนาจนะครับในการทำความคัดค้านส่วนรายละเอียดของทำความคัดค้านนะครับให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 912 การยกเว้นไม่ต้องทำความคัดค้านกล่าวคือ เป็นกรณีที่สามารถไล่เบี้ยได้เลย 1. เมื่อมีการรับรองหรือมีการใช้เงิน 2. ตามมาตรา 960 วรรค 4 เมื่อทำความคัดค้านไม่รับรองแล้ว 3. ตามมาตรา 960 วรรคท้าย กรณีผู้สั่งจ่ายตั๋วชนิดไม่จำเป็นต้องให้การรับรองตกเป็นบุคคลล้มละลายครับ 4 ก็คือตามมาตรา 914 วรรค 1 ผู้สั่งจ่ายหรือผู้สลักหลังเขียนกำหนดว่าไม่ต้องทำความคัดค้านไว้ในตั๋ว 5 ตามมาตรา 915 ตั๋วแลกเงินภายในประเทศถ้าผู้สั่งจ่ายบันทึก 6 ตามมาตรา 974 มีเหตุอันไม่อาจก้าวล่วง ครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังครับ ขอบคุณครับ